2 วัน 3 วันนี้ครับ ประมาณ 2-3 วัน ลูกของ อาการทุเรียนเริ่มจะมีลักษณะร่วง ดูสภาพนะครับ ประมาณนี้ ก็ ส่วนไหนที่มันติดเยอะๆมันก็จะสลัดทิ้ง ก็ธรรมชาติของทุเรียนมันก็จะเป็นลักษณะนั้น แต่ว่า สาเหตุหลักมันคืออะไรกันเนี่ย ทำไมมันถึงร่วง ก็ ตอนนี้ชักเริ่มมีดูแล้วลายตาประมาณ 20-30 ลูกแล้วแหละ คือ อย่างน้อยๆต้องคอยสังเกตนะครับว่ามันเกิดจากอะไรหนึ่ง น้ำไม่พอปุ๋ยไม่พอ หรือมันอะไรทำให้ร่วงเร็ว ดูตามสภาพนะครับ เพราะว่าชุดนี้ ผม สังเกตดูเรื่อยเพราะว่าหนึ่งค่อนข้างติดลูกออกทำนองเยอะ แล้ว จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามันติดเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็น่าจะตัดทิ้งสัก เอาไว้สัก2 หรือ 3 ลูกไอ้ชุดนี้ก็เอาไว้อย่างนี้แหละ อันนี้ก็2 ลูกก็ดีอยู่แล้ว อันนี้อาจจะไว้สัก2 ลูก ไม่เกินนั้นอ่ะไม่เกิน3 ลูกว่างั้นเถอะ2 ลูก คราวนี้ จะทำยังไงให้มันอยู่ให้มันใหญ่กว่านี้เท่านั้นเอง อันนี้กรณีนี้หนึ่งอย่าง ข้างก่อนผมฉีดปุ๋ยไปเนี่ย จากผิวมันออก แดงๆนะครับ ลักษณะหนามออกแดง ซึ่งตามหลักแล้วจริงๆทุเรียนรุ่นนี้มันจะต้องเป็นหนามสีเขียวๆมันถึงจะถูกหลัก ตอนนี้ยัง บ่งบอกถึงว่าปุ๋ยไม่พอกิน ส่วนเรื่องของใบที่ผลิตสารอาหารเนี่ยกิ่งนี้ เรียกว่าเยอะพอสมควร แต่ว่าหนามเรายังออกแดงอยู่ ส่วนไอ้พวกที่เราฉีดปุ๋ยไว้แล้วดูดีนะครับ นู้นข้างบน อันนั้นเริ่มแต่ก่อนออกหนามแดงๆนิดนึงตอนนี้เริ่มหนามเขียวแล้ว ดูไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างบนใกล้ๆอีกทีหนึ่ง ก็เริ่มลูกใหญ่ขึ้น ส่วนไอ้พวกเล็กๆอย่างเงี้ย นี่พากันถีบกันออกมาแล้ว เริ่มทยอยออกมา บางส่วนกิ่งก็ยัง เล็กห้อยออกหนามเขียวอยู่ ถือว่าใช้ได้อยู่ แต่บางส่วนหลายๆประมาณสัก 60% ยังออกหนามมันออกแดงๆ เพราะว่าช่วงนั้น เรียกว่าค่อนข้างหนามแดงทั้งต้นเดี๋ยวจะพาไปดูผมฉีดปุ๋ยมา ประมาณ8 วันละ8 วันรวมกับวันนี้ เดี๋ยวไปดูด้านบนกันครับ พอเราขึ้นมาข้างบนนะครับ อย่างชุดนี้กิ่งเดียวเนี่ย เฉพาะกิ่งนี้กิ่งเดียวไหลยาวไปถึงนู่นก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควรแต่ว่า ลูกที่ออกมาเนี่ยมัน3 6 9 10 11 12 13 4 15 16 17 17 ลูก มันก็เรียกว่าค่อนข้างติดเยอะเกินไป ลูกมันเยอะเกินแล้วคราวนี้ปุ๋ยมันก็ไม่พอ พอปุ๋ยไม่พอนะครับ ปุ๋ยน้ำไม่พอสังเกตได้ ปลายใบส่วนมากมันจะตาย นี่คือ เขาดูดมาเลี้ยงลูกซะเยอะ เลี้ยงลูกเยอะเกินไปแล้วใบยอดเนี่ยจะตาย ก็เรียกว่าหนึ่งเรื่องของน้ำกับเรื่องของปุ๋ยนะครับ อันนี้ผม7 วันผมฉีด8 วันละ8 วันก่อนมาที่ฉีดมาเนี่ย ของเก่านะครับ ของเก่าไอ้เนี่ย แต่ก่อนออกหนาม ออกลักษณะแดงๆเนี่ย คือเรียกว่าดูหนามแล้วไม่ค่อยดูดีแต่พอฉีดมา เข้าวันที่8วันนี้ส่วนนี้เริ่มเขียว อย่างนี้นะครับ แต่อันนี้ออกแดง เห็นไหมครับ ลูกนี้เขียว เรียกว่า2 ลูกนี้น่าจะรอดแน่นอน อีก3 ลูกเนี้ย แล้วก็ลูกที่4ฝั่งนู้นน้องนั้นออกหนามแดงๆ พอมันออกหนามแดงปั๊บความสมบูรณ์มันไม่ค่อยมีแล้วก็ มันจะผ่านถึงมันสลัดลูกทิ้ง สาเหตุของมันน่ะ พอมันติดเยอะจัดมัน ปรุงอาหารไม่ไหวมันก็จะสลัดทิ้งหมด เหมือนอย่างชุดเนี้ย อันนี้ก็เท่าไหร่แล้วนี่3 4 5 6 7 7 ลูกและกิ่งเดียวเนี่ยจริงๆจริงๆกิ่งนี้กิ่งเดียวเนี่ยเอาแค่ลูกเดียวก็พอครับเหลือเฟือ อันนี้มันติดเยอะเกินแล้วมันก็ถีบกันทิ้ง เนื่องจากปุ๋ย ถ้าเราขาดน้ำขาดปุ๋ยเนี่ยมันถีบร่วงแน่นอน อย่างชุดนี้นะครับนี่ พอติดลูกเยอะจัด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ลูก เฉพาะกิ่งนี้กิ่งเดียว11 ลูก ยอดปลายก็ สังเกตดูได้นะครับ เนี่ย ก็คือ ปลายเริ่มไหม้ ใบตายยอดตายว่างั้นเถอะแต่ยังไม่ตายเยอะ เริ่มทยอยตายสาเหตุหลักนะครับ สาเหตุหลักมันก็คือหนึ่งลูกมัน เยอะเกินแล้วก็ ดูดสารอาหารมาก ทำให้ยอดปลายกับใบเนี่ยตายก่อน ทางช่วยก็คือหนึ่ง เอาออกให้มันบางลงแล้วก็ให้มันเหลือจำนวนที่เราต้องการหนึ่งอย่างนะครับสองก็คือ ฉีดปุ๋ยทางใบเข้าไปช่วยประมาณอาทิตย์หนึ่งฉีดครั้งหนึ่ง ส่วนมากจะเน้นที่แคลเซียมโบรอน แล้วก็เรื่องของน้ำ น้ำนี้อย่าให้ขาดครับเพราะช่วงนี้ทุเรียนติดลูกเนี่ยถ้าน้ำขาดเนี่ย หมดท่าเลยครับ ส่วนไอ้พวกนี้เนี่ยที่หักไปแล้วไม่มีประโยชน์เด็ดทิ้งได้ครับพวกเนี้ย แย่งปุ๋ยก็เฉยๆหรอก ไม่มีประโยชน์อะไรเนี่ย มันจะได้ไปเลี้ยงลูกอย่างเดียว ขนาดกิ่งนี้ก็2 ลูก3 ลูกนี่ก็พอดีครับไอ้นุ่น ด้านปลายนะมันไม่น่าไว้หรอกครับ จากดูสภาพนะครับช่วงนี้มาเนี่ย ภาคอีสานเขาบอกว่าฝนตก ผมก็อยู่อีสานนะครับแต่ว่าฝนก็ไม่มีมาถึง2 รอบแล้ว ได้ยินแต่ข่าวว่าฝนจะตกแต่ก็มาไม่ถึง ก็เรียกว่าค่อนข้าง ติดเยอะครับเยอะมากพอสมควรตอนนี้ก็หาวิธีแก้ของเรื่องลูกที่มันจะร่วง คือเราพยายามรักษาให้มันร่วงน้อยที่สุดนะ วิธี คือให้มันร่วงน้อยที่สุดแล้วก็ติดลูกใหญ่แล้วค่อยว่ากัน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของผิวมันออกแดงจริงๆนี่ผิวแดงเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไม่ใหญ่นะครับอนาคตก็ใหญ่เหมือนกันเพราะว่าปีที่แล้วก็เห็น ของเก่าแต่ก่อนเนี่ยเป็นแดงอย่างนี้แหละครับแต่ว่าก็ใหญ่ ใหญ่จนได้สุกได้กินนั่นแหละ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือตามหลักแล้วเนี่ยมันน่าจะ เขียวๆแบบเนี้ย เขียวตลอด หรือไม่ก็ แบบชุดเนี้ย พอมันเริ่มใหญ่มามันก็ออกเขียวทั้งลูกดูสมบูรณ์ปกติ ก็นี้ ก็น่าจะเป็น เย็นนี้ก็คงจะฉีดปุ๋ยให้อีกรอบ ไม่งั้น เดี๋ยว พากันร่วงเยอะ ก็พอเราฉีดปุ๋ยไปแล้วนะสังเกตดูนะครับบางทีเราฉีดปุ๋ยเยอะไปมันก็ไม่ดีนะครับถ้าได้ปุ๋ยเยอะลูกอาจจะร่วง เพราะถีบยอดใหม่แต่ช่วงนี้ มันมีเรื่องของ ยอดใบอ่อน ใบอ่อนช่วงนี้มันยังไม่แตกครับยังตันๆอยู่ เนี่ย ไอ้พวกนี้ยังยอดตันอยู่ โอ้แต่ยอมรับ เดี๋ยวนะครับ พอเราบำรุงทั้ง เรื่องของใบของต้น ดูสภาพใบทุเรียนครับ จาก ปลายนิ้วมือนะครับถึงข้อ ยาวเกือบถึงข้อศอกเลย โอ้ยหมด ยาวถึงข้อศอก ประมาณเนี้ย ก็เรียกอีกอย่างหนึ่งก็ดูความสมบูรณ์มันของใบทุเรียนนะครับ อย่างงามเลย เรียกว่า ใบงามจนละครับ ก็คอยสังเกตอีกทีหนึ่งว่า อย่างน้อยๆทุเรียนเรามันจะไปทางไหน ไอ้นุ่นน่าจะเป็นไก่มั้งครับเหยียบยอดหักไปแล้วหนึ่งยอด ชุดนี้ยังเล็กอยู่ครับนี่ยังทยอยเล็กยังคัดไซส์อยู่ ยังหากัน ก็มีใหญ่หลายรุ่นแล้วก็เล็ก กลางๆก็หลายรุ่น เพียงแต่ว่าวันนี้แค่อยากรู้ว่ามัน ผลของการลูกทุเรียนมันร่วง พอเริ่มมันจะเยอะขึ้นเยอะขึ้นนี่เราต้องหาอะไรให้เขาเนี่ย เท่านั้นเองครับ พามาดูแบบนี้แหละ ดูว่าจะต้องอะไรเพิ่มจะเป็นปุ๋ยหรือจะเป็นน้ำ ขอบคุณครับ